ภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต สิทธิกิจจังกิจอันใดควรชอบประกอบก่อสร้างกิจนั้นอย่ารู้ร้างรู้ได้ดังประสงค์เถิดนา สิทธิกัมมังการใดดังใจผดุงบำรุงจงอย่าช้า การนั้นอย่าเลิกอย่าโรยราอย่าชักช้าให้สิทธิได้โดยพลันเทินสิทธิการิยตถาคโตสพัญญูเจ้าตรัสรู้แจ้งจบสยบมารแล้วขออุปทวันตรายจงแคล้วคลาดพ้นทูลเกษมแลนา สิทธิลาโภนิรันตรังขอให้ทุกท่านที่ได้มาร่วมพิธีถวายเครื่องสังเวยพลีกรรมแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเมืองวานรนิวาสแห่งนี้จงมีลาภสักการะจงหลั่งไหลหล่อล้นดังหนึ่งข้อทานพ้นอย่าสิ้นสูญเลยนาสิทธิเตโชชะโยนิจจังขอให้ทุกท่านที่ได้มาร่วมพิธีบวงสรวงถวายเครื่องสังเวยแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเมืองวานรนิวาสแห่งนี้จงมีเดชเรืองปรากฏผู้ทรยศปองร้ายจงคันไลแพ้พ่ายพ่องพ้นภัยพานนั่นเถิดชโยชยะ
พญาวานรเสด็จมาร่วมพิธีในครั้งนี้
มโหโภควโหติโลกติปฏิบูชาพุทธบูชาธรรมบูชา อา ยาจนะคาโน อายัมภะกันตัง
จะประกอบพิธีอัญเชิญ สำเนาพระราชสารตราตั้งเพื่อประกอบ ขณะนี้ท่านประธานพิธีได้ถวายพานพุ่มสักการะ และเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4เชิญครับ หลังจากนั้น ท่านประธานในพิธี จะอัญเชิญสำเนาพระราชสารตราตั้งเมืองวานรนิวาส ซึ่งมีอายุครบ 162 ปี ของเมืองวานรนิวาสครับ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ไทย รัชกาลที่ 4 แห่งราชวงศ์จักรี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันพฤหัสบดี ขึ้น 14 ค่ำเดือน 11 ปีชวด ตรงกับวันที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2347 เมื่อพระชนมายุได้ 20 พรรษา ได้ทรงผนวก และทรงเจริญในสมณเพศอยู่นานถึง 27 ปี ทรงตั้งธรรมยุตนิกาย ขึ้นในปีพุทธศักราช 2372 พระองค์ทรงศึกษาเชี่ยวชาญภาษาต่างประเทศหลายภาษา เช่นภาษาบาลี อังกฤษ และละติน ทรงมีพระอัจฉริยภาพทางดาราศาสตร์ สามารถคำนวณได้ถึง 2 ปี ในวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2404 ทรงพระราชสาร ตราตั้งเมืองวานรนิวาส ใจความว่า ให้ท้าวจันโสม เป็นหลวงประชาราษฎร์รักษา เจ้าเมืองสำหรับบ้านกุดลิง ซึ่งพระสุนทรราชวงศา เจ้าเมืองยโสธร กราบทูลพระกรุณา ขอให้ยกตั้งขึ้นเป็นเมืองแลบัดนี้ พระราชทานนามว่าเมืองวานรนิวาส ขึ้นแก่เมืองยโสธร ให้หลวงประชาราษฎร์รักษา บังคับบัญชาท้าวเพีย กรมการและราษฎรทั้งปวง บรรดาอยู่ในเขตแดนเมืองวานรนิวาสทั้งสิ้น และให้ฟัง บังคับบัญชาพระสุนทรราชวงศาเจ้าเมืองยโสธร แต่ที่เป็นยุติธรรม และชอบด้วยราชการ จงเว้นการควรเว้นมันประพฤติการควรประพฤติ และรักษาความซื่อสัตย์สุจริตต่อกรุงเทพมหานคร ตามอย่างธรรมเนียมคนที่ทรงพระมหากรุณาชุบเลี้ยงทั้งปวงทุกประการ ขอเจริญสุขสวัสดิ์ทำราชการฉลองพระเดชพระคุณเทิน ตั้งแต่ณ 4 ค่ำปีระกาปีศก เป็นปีที่ 11 ของดวงตราที่ประทับนี้ ประจำการแผ่นดินสยามศักราช 1223 เป็นวันที่ 3696 ในปีรัชปัจจุบันนี้ ในโอกาสนี้ ขอให้ที่ชุมนุมกันณสถานที่แห่งนี้ พร้อมกำสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันพระราชสารตราตั้งเมืองวานรนิวาส
26 เดือนมิถุนาพ.ศ. 2404 สมเด็จพระจอมเกล้าองค์พ่อรอสีพระราชทานชื่อนี้แก่เรานา บ้านกุดลิงแรกเริ่มเดิมทีเผ่าทยอยนี้อพยพมา ก็ตั้งรกรากถิ่นฐานนานมาให้นามว่า วานอนนิวาส มาวันนี้บ้านเราเจริญอยากขอเชิญพวกพ้องพี่น้องมา วัดเสตะเคียนใหญ่งดงามหนักหนาแหล่งธรรมะ สืบมาไม่เลือนหาย มาเที่ยวเด้อจ้าของดีมีหลายสิพาไปกินข้าวเมาไหมบ้านคอนสี งานแข่งเรือน้องม่วงทุกปีประเพณี สืบสานของบ้านเฮา
พญาวานอนตั้งแต่งานกลางใจสัญลักษณ์ของไทยบ้านเฮา บุญพระเวททุกปีไม่น้อยหน้าใครเขา พี่น้องเฮา คอยร่วมแรงร่วมใจ
บ้านหินเหิบของดีนั่นไงสะออนลายผ้าคลามมัดมี อ่างเก็บน้ำห้วยโทมหล่อเลี้ยงชีวีชาวานอนสุขีเสมอมา มาเที่ยวเด้อจ้าของดีมีหลายสิพาไปกินข้าวเมาไหมบ้านคอนสี งานแข่งเรือน้องม่วงทุกปีประเพณี สืบสานของบ้านเฮา
พญาวานอนตั้งแต่งานอยู่กลางใจสัญลักษณ์ของไทยบ้านเฮา บุญพระเวททุกปีไม่น้อยหน้าใครเขา พี่น้องเฮา คอยร่วมแรงร่วมใจ
บ้านหินเหิบของดีนั่นไงสะออนไลน์ผ้าคลามมัดมี อ่างเก็บน้ำห้วยโทมหล่อเลี้ยงชีวีชาวานอนสุขีเสมอมา ชาวานอนใจดีนักหนาอยากเชิญมา เที่ยววานอนนิวา
พญาวานอนตั้งแต่งานอยู่กลางใจสัญลักษณ์ของไทยบ้านเฮา บุญพระเวททุกปีไม่น้อยหน้าใครเขา พี่น้องเฮา คอยร่วมแรงร่วมใจ
บ้านหินเหิบของดีนั่นไงสะออนไลน์ผ้าคลามมัดมี อ่างเก็บน้ำห้วยโทมหล่อเลี้ยงชีวีชาวานอนสุขีเสมอมา ชาวานอนใจดีนักหนาอยากเชิญมา เที่ยววานอนนิวา